นะเก่งคอยคอยฉันคอยเธออยู่คอยคอย <laughs> ไม่เห็นได้เลยวะ นี่ทางนี้อวดต้นไม้แม่จะให้อวดต้นไม้นี่นี่ดูนี่ดูนี่ อวดนี่นะคะแคคตัสดินสอเปลี่ยนกระถางให้แล้วนะคะห้ามกิน popper นะ นี่นี่ เป็ดเป็ดเนี่ยอันนี้เป็ดเนี่ยรู้จักเปล่าเนี่ย อ่ะ นั่งลงหน่อยได้ป่ะนางแบบนั่งลงหน่อยโอ้โหไม่สนเลยอ่ะ นี่ค่ะ เนาะ แม่โอเรียกผิด แคคไอ้นี่ค่ะเขาเรียกว่าเขากวางค่ะเขาเรียกว่าพญาไหลใบเขากวางเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะหาชื่อภาษาอังกฤษที่ถูกต้องอีกทีมาลงให้ในนี้นะคะ สำเร็จแล้วเปลี่ยนกระถางเรียบร้อยน้องก็ แตกยอดแล้วค่ะ น้องแตกยอดแล้ว